ที่อยู่ในการจัดส่งจัดว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเมื่อผู้ใช้งานทำการซื้อสินค้า เพื่อให้มีการจัดส่งสินค้าตามที่อยู่ที่ถูกต้อง หากผู้ใช้งานต้องการแก้ไข ยกเลิกหรือเพิ่มที่อยู่มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ กดเมนูบัญชี ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นทำการกดเลือกรายการที่อยู่จัดส่ง จากนั้นให้กดเพิ่มที่อยู่จัดส่ง ผู้ใช้งานเลือกประเทศจัดส่งแถบด้านบน จะมีให้เลือกเป็นประเทศไทย ลาว เมียนมา ถ้าเป็นต่างประเทศให้เลือกกดปุ่มนี้ค่ะ หลังจากนั้นกรอกข้อมูลในช่องที่มีรายละเอียดกำหนดไว้ให้ครบถ้วน หากต้องการแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถระบุในช่องหมายเหตุได้เลยค่ะ เมื่อผู้ใช้งานกรอกข้อมูลครบถ้วนถูกต้อง ให้กดปุ่มบันทึกค่ะ หากผู้ใช้งานต้องการแก้ไขหรือยกเลิกที่อยู่จัดส่ง วิธีการแก้ไขข้อมูลที่อยู่จัดส่ง ให้เลือกกดปุ่มแก้ไข เมื่อทำการแก้ไขข้อมูลครบถ้วน ให้ผู้ใช้งานกดบันทึกข้อมูลค่ะ วิธีการยกเลิกข้อมูลที่อยู่จัดส่ง ให้เลือกกดปุ่มแก้ไข จากนั้นกดปุ่มรูปถังขยะ ระบบจะแสดงป๊อปอัพสอบถามการยืนยันการลบข้อมูลที่อยู่ จากนั้นให้กดยืนยันค่ะ หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางดังนี้ค่ะ